ช่วยน้ำท่วม สายสุนีย์ ประมูลเสื้อรับเหรียญทองพาราลิมปิกบริจาค 100,000 ร่วม บุ๋มปนัดดา น้ำใจฮีโร่ สายสุนีย์ จะนะประมูลเสื้อรับเหรียญทองพาราลิมปิก 2024 ช่วยน้ำวันที่ 13 กันยายน 2567 แววสายสุนีย์ จะนะนักกีฬาทีมชาติไทยฮีโร่ 3 เหรียญทองพาราลิมปิก 2024 และ 1 เหรียญทองแดงวีลแชร์ฟันดาบหญิงเป็นคนดังในวงการกีฬาไทยรายล่าสุดที่ออกมาร่วมช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดเชียงรายที่กำลังเดือดร้อนอย่างหนัก ล่าสุดแววสายสุนีย์ จะนะได้ประกาศผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวเพื่อร่วมปันน้ำใจถึงผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดเชียงรายว่าประมูลเสื้อแข่งขันที่ใช้รับเหรียญสีแดงพาราลิมปิกเกม 2024 ปารีสรายได้ทั้งหมดช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะพร้อมบริจาค 100,000 บาท ร่วมคุณบุ๋มปนัดดา บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนางงามอดีตนางสาวไทยพุทธศักราช 2543 นักแสดงและพิธีกรชื่อดังทั้งนี้แววสายสุนีย์ จะนะได้รับเงินรางวัลจากผลงานในพาราลิมปิก 2024 รวมทั้งสิ้น 24.6 ล้านบาทตามหลักเกณฑ์ของกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเหรียญทองเหรียญละ 7.2 ล้านบาทและเหรียญทองแดงเหรียญละ 3 ล้านบาท